สวัสดีครับผม CMGUY แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ซีซั่น 4 2020 ครับผมก็ซีซั่น 4 2020 นี้มีอนิเมะที่น่าสนใจมากมายหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์แล้วผมแล้วก็ในซีซั่นนี้ได้ฉายไปแล้วหลายๆเรื่องนะผมถ้าใครสนใจเรื่องไหนนั้นก็สามารถไปดูได้นะผมแบบถูกลิขสิทธิ์หรือแบบอะไรต่างๆมากมายนะครับผมโอเคสำหรับ Let's Share ในครั้งนี้ก็จะเป็น Let's Share ที่เกี่ยวข้องสำหรับเดือนตุลาคมครับผมสำหรับเดือนตุลาคมนี้ถ้าคุณส่วนใหญ่คนรู้คุณจะรู้ว่าเดือนตุลาคมนี้มีวันอะไรครับผมใช่ครับผมวันลอยกระทงครับผมเป็นวันประเพณีของไทยที่เราจะมาลอยกระทงกันนะครับผมทุยไม่ใช่ถ้าตามหลักสากลแล้วก็คือวันฮาโลวีนครับผมเป็นวันฮาโลวีนที่เราคนส่วนใหญ่ก็คือเป็นวันปล่อยผีเป็นวันฮาโลวีนที่เราจะมาแต่งตัวผีหรือเราจะมาดูอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับแนวสยองขวัญอะไรต่างๆนะครับผมคือ Let's Share ในครั้งนี้ที่ผมมาเสนอเนี่ยผมจะมาเสนอแนะนำอนิเมะแนวสยองขวัญเลยนะต่างๆที่ในหลายๆปีที่ผ่านมาอนิเมะแนวสยองขวัญส่วนใหญ่ที่ผมแนะนำนะที่ผมดูมาเนี่ยมีอะไรที่ผมอยากจะแนะนำให้คนดูส่วนใหญ่ฟังนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าแนวสยองขวัญลึกลับหรือจิตวิทยาเนี่ยผมบอกตรงว่าผมอาจจะดูบางเรื่องยังไม่หมดนะเพราะฉะนั้นบางเรื่องที่คุณบอกว่าโดนใจคุณอะไรต่างๆที่มาผมไม่ได้แนะนำอันนี้ผมกลับขออะไรจริงเพราะว่าบางเรื่องผมยังไม่ได้ดูนะครับผมแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือเป็น OVA ซึ่งนั่นก็คือ Corpse Party แต่ว่า Corpse Party เดี๋ยวผมจะเอามาแนะนำในช่วงอีกช่วงสุดท้ายว่า Corpse Party มันมีอะไรที่น่าสนใจของ OVA จะมาแนะนำสักนิดนึงนะครับผมโอเคครับผมถ้าเรื่องที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยจะเป็นอนิเมะแนวสยองขวัญลึกลับจิตวิทยานะครับผมซึ่งเอาตรงเลยนะในยุคสมัยเนี้ยแนวอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเห็นแล้วนะผมว่าเห็นจริงๆก็อย่างปีที่แล้วอย่างเช่น Promised Neverland แต่ว่า Promised มันจะไปส่วนเน้นในทางลึกลับมากกว่านะผมเพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่นับโอเคครับผมเพื่อไม่เสียเวลาเราจะพูดกันนะผมกับ5อนิเมะแนวสยองขวัญลึกลับจิตวิทยาที่ผมอยากแนะนำและอยากเสนอให้คนดูรับทราบนะครับผมถ้าบางเรื่องผมยังไม่ดูผมกราบขออภัยครับผมแล้วก็ผมบอกเลยว่าทำแค่5เรื่องพอถ้าทำเป็น10เรื่องผมอาจจะเหนื่อยตายห่าเหมือนคลิปและแชร์คลิป episode แรกนะผมดังนั้นก็ขอเชิญรับชมได้เลยครับ Another จุดเริ่มต้นของเรื่องเกิดขึ้นในปี 1972 มิสกินักเรียนชั้นม.ต้นปี3/3 จากโรงเรียนมัธยมโยมิยาม่าเขาเป็นนักเรียนเรียนดีและยังเป็นที่รักใคร่ของคุณครูและกลุ่มเพื่อนร่วมชั้นจนกระทั่งเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเพื่อนร่วมชั้นของเขาต่างพากันเสียใจแต่เพื่อนๆเขาก็ยังคงทำเหมือนเขายังมีชีวิตอยู่กับพวกเขาจนจบการศึกษาแม้กระทั่งตอนที่รับใบจบการศึกษาผอ.โรงเรียนมัธยมโยมิยาม่ายังจัดให้นั่งกับมิสกิด้วยเรื่องมันควรจะจบแค่นั้นแต่กลับไม่เป็นเช่นนั้นหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นก็เริ่มมีคนเสียชีวิตอย่างไม่สมเหตุสมผลซึ่งจะเกิดขึ้นกับนักเรียนที่มีผู้ความเกี่ยวข้องกับชั้นม.3/3 เท่านั้นจนกลายเป็นที่พูดถึงกันว่ามันเป็นคำสาปของชั้นม.3/3 ต่างคนต่างหาวิธีอยู่คำสาปมรณะครั้งนี้ซึ่งวิธีทำต่อมาก็คือการลดจำนวนคนในห้องออกไป1คนซึ่งคนที่ว่านั่นคือคนตายคนตายคือคนตายที่ไปแล้วและไม่รู้ว่าคนตายมาใช้ชีวิตร่วมกันเป็นคนเป็นทำให้จำนวนคนในห้องเรียนเกินมาในเมื่อห้องเรียนมีคนเกินจึงต้องลบจำนวนนักเรียนออก1คนหากไม่ลบคนตายออกคนเป็นก็จะตายแทนและคำสาปก็ยังจะเดินต่อไปเวลาผ่านไป26ปีในฤดูใบไม้ผลิในปี 1998 ซาคากิบาระโคอิจิเด็กหนุ่มวัย15ปีที่เพิ่งย้ายมาจากกรุงโตเกียวเพื่อมาใช้ชีวิตอยู่กับตายายที่บ้านเกิดของแม่ในขณะที่พ่อเขาได้ทำงานในต่างประเทศโคอิจินักเรียนที่เพิ่งย้ายเข้ามาในเรียนที่โรงเรียนมัธยมโยมิยาม่าในชั้นม.ต้นปี3ห้อง3แต่เนื่องจากอาการป่วยในโรคปอดจึงต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลก่อนที่จะเริ่มต้นเรียนทีนี้เขาบังเอิญได้รู้จักกับเด็กสาวปริญญาคนหนึ่งชื่อมิสกิเมะเธอมีผ้าคาดปิดที่ตาซ้ายในมือถือตุ๊กตาและเมื่อเขาไปเรียนยังพบว่าเธอเป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมชั้นและนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวปริศนาดังกล่าวครับผมอนิเมะเรื่องนี้เป็นแนวสยองขวัญที่ฉายในปี 2022 ครับผมเป็นหนึ่งในผลงานอนิเมะเรื่องหนึ่งและเรื่องเดียวของ Studio PA Works ที่มีแนวเป็นแนวสยองขวัญครับผม Another สิ่งที่ผมอยากจะไม่แนะนำเกี่ยวกับ Another คือเรื่องราวปริศนาของห้องเรียนมัธยม3/3ว่าตัวของพระเอกหรือตัวอะไรต่างจะมีปริศนาเกิดขึ้นจะมีคดีอะไรหรือจะมีคนตายอะไรต่างปริศนาเรื่องของความลึกลับจิตวิทยาเรื่องความเชื่ออะไรต่างที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเรื่องของความโหดของฉากอะไรต่างนำเสนอหรือความ create ออกมาได้ดีและน่าสนใจนะครับผมส่วนเรื่องของด้านเนื้อเรื่องถึงแม้ด้านเนื้อเรื่องอาจจะรวบรัดหรืออะไรก็ตามแต่สิ่งที่หนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือเรื่องของงาน art animation หรือเรื่องการ create เรื่องของฉากการตายหรืออะไรต่างถ้าคุณได้ดูเรื่องนี้แล้วคุณจะรู้เลยว่าฉากการตายในตำนานของฉาก Another นี่คืออะไรนะครับผมแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือความเข้าถึงง่ายความเข้าถึงได้ก็คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของเราและเป็นเรื่องที่เอาง่ายคือเราอินกับมันมากกว่าเรื่องอื่นก็คือเป็นแนวโรงเรียนซึ่งถามว่าเราอินกับมันว่าไหนในชีวิตเราสมมุติเราเรียนอยู่และเราก็ดูอนิเมะเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยในโรงเรียนนี้เราอาจจะเกิดขึ้นก็ได้วะเฮ้ยมันจะเกิดขึ้นอย่างนี้บอกว่าซึ่งมันทำให้เราเกิดความอินหรือความเรารู้สึกว่าในเหตุการณ์อันนี้จริงทำให้เรารู้สึกอินและรู้สึกสนุกและรู้สึกลุ้นไประทึกไปด้วยกันว่าจะมีคนตายเพิ่มไหมจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นซึ่งปริศนาอะไรต่างถึงแม้อาจจะเคลียร์ได้ไม่สุดก็ตามแต่ผมก็แนะนำว่า Another เป็นแนวสยองขวัญลึกลับจิตวิทยาเรื่องนึงที่ผมแนะนำผมแล้วก็เป็นหนึ่งเรื่องและเรื่องเดียวของ PA Works ที่ทำแนวสยองขวัญผมไม่รู้เหมือนกันว่า PA Works จะทำแนวอย่างนี้ไหมแต่ผมก็รับประกันเลยว่า PA Works ก็ทำแนวสยองขวัญที่ดีเช่นกันนะผมโดยเฉพาะ Another ครับผม ชิกิศพปีศาจณหมู่บ้านกลางหุบเขาอันเงียบสงบราวว่าโซตาเบะท่ามกลางชีวิตอันเงียบสงบราวว่าจะไร้สิ่งใดในยามคิมหันฤดู แต่ทว่าความสงบสุขนั้นกำลังจะเลือนหายไป และกำลังจะถูกครอบงำด้วยความหวาดกลัวและความตาย จากเหตุการณ์ที่คนในหมู่บ้านทยอยล้มตายลงด้วยสาเหตุประหลาดภายหลังจากการย้ายเข้ามาของครอบครัวหนึ่ง และมีเพียงไม่กี่คนในหมู่บ้านเท่านั้นที่รับรู้สิ่งประหลาดนี้ที่เกิดขึ้น ความตายอันน่าสะพรึงนี้คืออะไรกันแน่ เหตุบังเอิญโรคระบาดปีศาจหรืออาถรรพ์แห่งคำสาปครับผม ชิกิศพปีศาจเป็นอนิเมะแนวสยองขวัญที่ฉายในปี 2010 โดยสตูดิโอไดยุนที่ปัจจุบันได้ปิดตัวไปแล้วช่างน่าเสียดายนะครับผม ชิกิศพปีศาจถึงแม้นำเสนอในความ horror เลือดสาดที่ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้น แต่ชิกินำเสนอในความลึกลับ และจิตวิทยาที่ดีมากๆเรื่องหนึ่งครับผม ความลึกลับของการในหมู่บ้านนี้มีเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้านนี้เหตุการณ์อะไรมีปีศาจมีอาถรรพ์มีการดำเนินเรื่องผ่านไปยังไง ผมบอกเลยว่าการดีไซน์ฉากศพหรือการดีไซน์ตัวละคร monster อะไรต่างๆที่ผมบอกเลยว่าหลอนมากและน่ากลัวมาก sound ประกอบที่หลอนหูเข้าไปยังอากาศงานภาพแอนิเมชันที่เป็นเอกลักษณ์ของงาน character ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและ story ที่มีความลึกลับ และมีความเป็นธรรมชาติ ผมก็บอกเลยว่าชิกิศพปีศาจเนี่ยถ้าจะพูดอะไรที่เป็นจุดดีที่สุดก็ตาม ผมบอกเลยว่าเป็นด้านของเนื้อเรื่อง ถึงแม้จะไม่ได้มีฉากโหดอะไรก็ตาม แต่ผมรับประกันเลยว่าชิกิศพปีศาจเนี่ยคุณภาพครบครันในด้านของเนื้อเรื่องและความลึกลับของหมู่บ้านโซโตเบะครับผม ฮิกุราชิโนะนาคุคุเอไนยามเมื่อเหล่าจักจั่นกรีดร้องหรือว่าเสียงเลไลยุคโชวะที่ 58 หน้าหมู่บ้านแถวชนบทที่มีชื่อว่าฮินามิสวะ ซึ่งมีประชากรประมาณ 2,000 คนในหมู่บ้านเนื้อเรื่องจะเล่าถึงมาเอบาระเคจิเด็กหนุ่มที่เพิ่งย้ายมาจากเมืองที่อยู่หมู่บ้านฮาริสวะเขาได้พบเพื่อนใหม่ๆมากมาย และเขาก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมชมรมหลังเลิกเรียนอีกด้วย ซึ่งมีสมาชิกดังนี้คือริวคุเรนะชิโนสกิมิองโอโจซาตโกะและฟุโรเดะริกะซึ่งเคจิเป็นคนล่าสุดที่เข้าร่วมกิจกรรมชมรมหลังเลิกเรียน โดยส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยเกมไพ่และเกมกระดานต่างๆหมู่บ้านฮินามิซาวะดูเหมือนจะเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบและเป็นสวรรค์สำหรับเคจิ แต่อะไรก็ตามความเงียบสงบนี้ค่อยๆจางหายไปทันทีหลังจากเทศกาลวาตางางาชิ ซึ่งเป็นเทศกาลที่เป็นการเฉลิมฉลองขอบคุณและการระลึกถึงท่านโอโรชิเอระเทพเจ้าผู้คุ้มครองหมู่บ้าน เคจิได้ทราบเข้าว่าทุกปีในช่วง4 ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ปีโชวะที่ 54 จะมีคนหนึ่งถูกฆาตกรอย่างทารุณและอีกคนหนึ่งจะหายสาบสูญในทุกปีของเทศกาลวาตางางาชิ ซึ่งในปีโชวะที่ 8 ก็ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่ 5 ซึ่งส่วนใหญ่ทุกปีเพื่อนๆของเขาจะมีส่วนความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทางนั้นอีกด้วยทำให้เขาได้จมลงดิ่งสู่ความมืดมิดของหมู่บ้านโดยไม่อาจจะเลี่ยงได้ครับผมฮิโกราชิหรือเวลเสียงเรไรเป็นเรื่องราวในสยองขวัญฉายในปี 2006 โดยผลงานสตูดิโอของสตูดิโอดีนครับผมฮิกุราชิปัจจุบันนี้ตอนนี้มีหลายภาคและปัจจุบันกำลังฉายภาคล่าสุดชื่อว่าภาคกรครับผมก็ไปดูกันได้นะเป็นภาคที่รีเมคโดยพาชิโอเน่นะครับผมฮิกุราชิความพิเศษของมันคืออะไรรู้ไหมในด้านของเนื้อเรื่องความลึกลับความสยองขวัญหรือการ character หลังที่แสดงสีหน้าตาที่สตูดิโอดีนได้นำเสนอมาทำได้สุดยอดและทำได้ลึกลับทำได้น่ากลัวและแอบตลกในบางช่วงนะครับผมความพิเศษของฮิกุราชิก็คือการเล่าเนื้อเรื่องผ่านบทแต่ละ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 บทซึ่งมีความเนื้อเรื่องหรือเหตุการณ์ที่แตกต่างกันไปในแต่ละภาคจะมีบทสรุปหรือบทเหตุการณ์อะไรต่างที่น่าสำคัญหรือน่าสนใจอะไรมากมายซึ่งไปดูกันเองและแต่ผมบอกเลยว่าความลึกลับของฮิกุราชิที่มีชื่อว่าฮินามิซาวะนี้ผมก็บอกเลยว่าเหล่าตัวละครหรือเหล่าคนในหมู่บ้านหรือความลึกลับของเรื่องนี้ที่นำเสนอมาทำได้ดีและฉากโหดที่ผมนำเสนอฉากโหดทำได้ดีมากเช่นกันครับผมฮิกุราชิผมแนะนำให้ดูและแนะนำอย่างยิ่งที่ควรจะดูในทุกๆภาคที่ฮิกุราชิได้นำเสนอมานะครับผม จินโกคุโชโจ เฮลโก ในปัจจุบันได้มีตำนานประจำเมืองที่เล่าขานกันว่าหากคลิกเข้าไปในเว็บไซต์สารถึงอเวจีในเวลาเที่ยงคืนตรงจากนั้นพิมพ์ชื่อคนที่เราเกลียดชังหรืออยากจะแก้แค้นลงไปและกดปุ่มส่งคนผู้นั้นก็จะถูกลากตัวไปยังนรกทว่าไม่ใช่เพียงตำนานหรือข่าวลือแต่หากเป็นเรื่องจริงหลังจากพิมพ์ชื่อคนเราอยากจะแก้แค้นลงไปและกดปุ่มส่งเด็กสาวผมสีดำคลุมชุดเครื่องแบบนักเรียนปรากฏตัวขึ้นเด็กสาวคนนั้นคือเทพธิดาอเวจีหรือในอีกนามหนึ่งว่าเอ็มมาไอเธอจะมอบตุ๊กตาฟางให้กับผู้ร้องขอและพูดว่าเมื่อใดที่เธอตกลงใจจะแก้แค้นจริงๆก็ดึงด้ายสีแดงสีนั้นออกและเธอก็จะทำสัญญากับฉันอย่างสมบูรณ์คนผู้นั้นจะถูกส่งไปในนรกทันทีแต่ว่าการสาปแช่งจะย้อนผลสู่ตัวเมื่อเธอตายแล้ววิญญาณของเธอจะถูกส่งนรกไปด้วยโดยไม่ให้ไปสู่ภพหน้าแต่จะเล่ร่อนภพพเนจรของความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานไปจนตราบชั่วนิรันดร์หลังจากที่มอบตุ๊กตาฟางเรียบร้อยแล้วเทพธิดาเวจีก็จะหายตัวไปพร้อมกับทิ้งคำพูดไว้ว่าที่เหลือขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเธอซึ่งหมายความว่าตัวผู้ร้องขอจะต้องเลือกว่าจะดึงด้ายเพื่อชำระแค้นและยอมพบกับความทุกข์ทรมานไปตลอดกาลหรือจะยอมลดความแค้นของตัวเองเสียแต่ถ้าผู้ร้องขอดึงด้ายแดงออกเทพธิดาเวจีก็จะแก้แค้นให้และก็จากไปครับผมจุนโกคุโชโจหรือเฮลโกเทพธิดาเวจีนี้เป็นอนิเมะแนวสยองขวัญฉายในปี 2005 โดยสตูดิโอดีนอีกเช่นเคยครับผมเฮลโกถึงแม้จะไม่ได้มีฉากเลือดสาดสยองขวัญอะไรบ้างแต่สิ่งที่เฮลโกได้นำเสนอออกมาคือเรื่องราวการสะท้อนสังคมเรื่องราวการความเชื่อศาสนาเรื่องราวอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละภาคแต่ละภาคเรื่องราวกันในแต่ละตอนแต่ละตอนแต่ละตอนการสะท้อนสังคมให้เห็นถึงความโหดร้ายหรืออะไรต่างๆของตัวบุคคลหรืออะไรต่างๆนำเสนอมาได้สุดยอดมากแล้วก็เรื่องของ character ตัวละครอย่าง MRI เป็นตัวละครที่น่าจดจำและเป็นมีคำพูดคำพูดหนึ่งมีคำว่า
いっぺ死んでみる？
ซึ่งเป็นคำพูดที่น่าจดจำจนถึงทุกวันนี้ และสิ่งที่เฮลโกมีสิ่งที่น่าจดจำอย่างหนึ่งก็คือด้านของ sound ประกอบที่เป็น sound ประกอบบรรเลงเพลงญี่ปุ่นที่สุดยอดมากๆไปหาฟังกันได้ครับผม สิ่งที่ผมจะแนะนำสำหรับซีรีส์ของจุนโกคุโชโจนะครับผมก็คือการดีไซน์ของการดำเนินเรื่อง character หรือการต่างๆที่นำเสนอได้ create การสะท้อนสังคมที่ผมรู้สึกว่าทำได้ดีและน่าสนใจมากๆ ถึงแม้เฮลโกจะไม่ได้มีฉากเลือดสาดหรือฉากโหดๆอะไรก็ตามแต่ผมอยากจะแนะนำจริงๆว่าจุนโกคุโชโจเนี่ยนำเสนอออกมาเรื่องของความลึกลับเหนือธรรมชาติเรื่องของความเชื่อเรื่องของการสะท้อนสังคมได้ดีมากครับผม ก่อนที่ผมจะจบไปสำหรับซีรีส์ของเฮลโกเนี่ยผมจะมาพูดถึงภาคแรกภาค2ภาค3นะผมภาคแรกภาค2ภาค3 perfect ยอดเยี่ยมมากโดยเฉพาะภาค2แต่ภาค4อันนี้จะอารมณ์หัวเราะส่วนตัวนะฮะภาค4มี12ตอนใช่ไหมที่ฉายในเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือทำไมทำเนื้อเรื่องใหม่ๆได้แค่6ตอนและ6ตอนที่เหลือเป็นตอนย้อนอดีตเพื่ออะไรครับ ทำ6ตอนการเล่าเรื่องการนำเสนอการสะท้อนสังคมอ่ะในภาค4มันมีตอนหนึ่งที่มันสะท้อนสังคมหรือสะท้อนอะไรต่างได้สุดยอดมากความรุนแรงอ่ะแต่ทำไมทำได้แค่6ตอนมันมีตัวละครใหม่โผล่มาได้กลายเป็นเทพธิดาเวทีตนใหม่แต่ทำไมนำเสนอมาได้แค่6ตอนและนำเสนอได้แบบรวบรัดตัดตอนแค่นี้หรอทำไมมี12ตอนทำไมไม่ทำ12ตอนทำไมทำแค่6ตอนแล้ว6ตอนย้อนอดีตเพื่อคือภาค4มันไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนอกจาก6ตอนแรกและที่เหลือไม่มีอะไรเลยมันทำให้เนื้อเรื่อง6ตอนที่เหลือมันดูแย่ลงแต่ก็ว่าอย่างนั้นเถอะภาค4มันไม่มีอะไรน่าจดจำแต่ภาคที่น่าจดจำที่สุดคือภาค2ครับผมสุดยอดมากๆไปหาดูได้ครับผม เอเฟลิกสาวกลายพันธุ์เป็นเรื่องราวระหว่างมนุษย์กับไคโคเนียสมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีเขาคล้ายอยู่แมงยื่นออกมาจากหัวและมีแขนที่เรียกว่าเวกเตอร์ซึ่งไม่มีใครสามารถมองเห็นได้นอกจากโคโนเนียสด้วยกันเองซึ่งไม่มีใครสามารถมองเห็นได้นอกจากไคโคเนียสด้วยกันเองแขนนี้สามารถทะลุผ่านได้ทุกสิ่งทำอะไรก็ได้แม้กระทั่งฆ่าคนไม่มีใครรู้ว่าเกิดการกลายพันธุ์ได้อย่างไรองค์กรหนึ่งจึงก่อตั้งและสถาบันวิจัยและศึกษาไคโคเนียสที่อยู่บนเกาะห่างไกลจากญี่ปุ่นเพื่อเป็นที่กักขังและทดลองเตรียมรับมือภัยที่จะเกิดขึ้นจากไคโคเนียสแต่จากการทดลองนั้นรุนแรงและทารุณมากเกินไปไคโคเนียสบางส่วนได้ตายไปจากการทดลองเด็กสาวที่กลายพันธุ์ตนแรกที่ก็คือลูซี่ในวัยเด็กเธอได้ฆ่าเด็กกำพร้า4คนเพราะเธอโดนรังแกโดยการฆ่าสุนัขที่เธอจนตายโดยเหตุนี้เธอได้ใช้เวกเตอร์ของเธอสังหารหมู่เธอได้หนีออกจากสถานที่กำพร้าและได้พบกับโคตะซึ่งเป็นเพียงเพื่อนคนเดียวที่เธอไว้ใจลูซี่เริ่มชอบโคตะมากขึ้นวันหนึ่งโคตะได้กลับไปเยี่ยมญาติซึ่งลูซี่แอบตามเมื่อถึงงานเทศกาลลูซี่ได้เห็นโคตะอยู่กับญาติคนหนึ่งนั่นก็คือยูกะลูซี่เกิดความมีริษยาขึ้นมาและได้ฆ่าน้องสาวและพ่อของโคตะทำให้โคตะเกิดอาการช็อกและสูญเสียความทรงจำไปลูซี่ได้หายตัวไปจากนั้น5ปีให้หลังเธอถูกตามล่าด้วยคุโรมะและสถาบันวิจัยลูซี่ลูซี่ได้ยอมมอบตัวและถูกส่งตัวมาที่สถาบันวิจัย4 ปีต่อมาเธอได้หนีออกจากสถาบันวิจัยและได้พบได้กับโคตะอีกครั้งที่ชายหาดหลังจากเกิดเรื่องนั้นตามมาเอเฟลี่เป็นอนิเมะแนวสยองขวัญฉายในปี 2004 โดย Studio Art นะครับผมเรื่อง Efelix เนี่ยผมคงพูดเลยไม่ได้เยอะแล้วเพราะว่าผมทำได้ทั้งรีวิวทำได้ recommend แล้วก็พูดมาหลายคลิปแล้วว่า Efelix เป็นอนิเมะแนวสยองขวัญเลือดสาดที่ผมรู้สึกแบบดีที่สุดและชอบที่สุดนะครับผมลองมาก็ที่ YVG แล้วว่าเสียงอะไรนะครับผม Efelix สิ่งที่ผมอยากจะพูดนำเสนอคือด้านเนื้อเรื่องและด้าน character อะไรต่างถึงแม้จะมีความเป็น comedy ก็ตามแต่ด้านเนื้อเรื่องหรือนำเสนออะไรต่างทำนำเสนอได้สุดยอดโดยเฉพาะฉากโหดฉากเลือดสาดอะไรต่างที่ผมบอกเลยว่าทำได้ดีและทำได้ดีมากๆนะครับผมไม่มีอะไรพูดเยอะสำหรับ Efelix ผมพูดมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้น Efelix ถ้าใครอยากจะดูผมแนะนำเลยต่างไปดูทั้งรีวิวและนี่คอมเมนต์ใต้ล่าง description หรือผมปักหมุดไว้ก็ไปดูกันได้นะครับผม Efelix ถ้าให้ผมพูดนะตอนนี้ก็คือเป็นอนิเมะแนว horror สยองขวัญแนวแอคชั่นที่นำเสนอความโหดความเลือดสาดและด้านเนื้อเรื่องและนำเสนอความเป็นสะท้อนสังคมหรือด้านเสนอด้านของเนื้อเรื่อง character ที่มีเสน่ห์ด้านของแอนิเมชันที่นำเสนอเพลงเปิดเพลงปิดเพลงเปิดสุดยอดมากไปดูได้ที่ดีมากๆ Efelix ผมไม่ได้มีอะไรอยากพูดเยอะจริงแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดคือถ้าใครอยากหาดูแนว horror สยองขวัญดีๆแนวเลือดสาดผมขอแนะนำจริงๆสำหรับ Efelix สาวกลายพันธุ์นะครับผมไม่พูดเยอะแล้วพูดเยอะเกินไปแล้วผมพูดมาหลายคลิปแล้วนะครับผมสำหรับ Efelix นะไปหาดูได้ โอเค ก่อนที่เราจะจบกันไป ผมมาพูดอีกเรื่องนึงก็คือ Corpse Party ชูโจโซครับผมเป็น OVA ของซีรีส์ Corpse Party ครับผมซีรีส์ Corpse Party เนี่ยมาจากเกมนะครับผม แต่ว่าผมจะพูดถึงความรู้สึกนะซีรีส์ Corpse Party เป็นซีรีส์แนว horror ลึกลับจิตวิทยาที่ผมบอกเลยว่า มีฉากที่โหดมากๆ มีฉากแนวโหดๆมีฉากแบบฉากไส้ไหลฉากอะไรต่างๆที่โหดมาก ถ้าใครรับไม่ได้อะไรแบบนี้ อย่าดูนะครับผมมันโหดจริงๆแต่ว่าในด้านของการเล่าเรื่องอะการเล่าเรื่องมันเป็นเชิงที่ดีแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อเสียใหญ่จริงๆคือการ service นะครับผมแล้วก็ความโหดที่มากจนเกินไปในเรื่องมันสุดยอดมากเลยนะแต่ว่าในเรื่องของความโหดอะมันโหดเกินไปจริงจนบางคนรับไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งคือฉาก service มึงจะตายกันแล้วมึงไป service กางเกงในเนี่ยนะมันอะไรเนี่ยคือบางอย่างเนี่ยมันไม่ควร service เลยไอความโหดอะมันเคียงคู่กับความ service แล้วตั้งแต่หนังยันอนิเมะใช่ไหมแต่ผมโมโตเนี่ยมึงจะ service อะไรกางเกงในแล้วก็มาปึ๊บตายจบอะไรครับ Corpse Party แม่งก็เป็นซีรีส์ที่แม่งโหดที่สุดก็ตามแต่เรื่องของความสยองขวัญอะไรต่างๆความลึกลับอ่ะมันเทียบไม่ได้เลยครับ5เรื่องที่ผมแนะนำนะครับผม โอเค จบแล้วสำหรับ Let's Share ในครั้งนี้ 5 อนิเมะที่เป็นแนวสยองขวัญลึกลับจิตวิทยาที่ผมแนะนำว่าเป็นไงบ้างทุกคน เอาตรงนะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ผมอาจจะไปได้ไม่สุดเท่ากับคลิปแรกที่เป็น Let's Share นะแต่ฉะนั้นก็กราบขออภัยจริง แต่ผมพยายามเต็มที่แล้วที่จะนำเสนอสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอความอยากแนะนำอยากจะนำเสนอให้คนดูนะครับผมไปได้สุดแล้วผมแนะนำได้สุดแล้วผมเต็มที่จริงๆนะครับผมสำหรับทุกคลิปโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe และกดติดตามนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม Let's Share ในเดือนหน้าหรือตอนหน้าจะเป็นไงนั้นก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับผมโอเคสำหรับนี้ขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายครับ